ดูดอกนี้ โอ้ย ดอกใหญ่มาก ดูสิ นู่นดอกหนึ่ง โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> รออะไรคะ เก็บสิคะ ดูสิ ดอกงามมาก ว้าว งามมากค่ะ ไปเก็บดอกนั้นต่อ นี่ ดูสิ ได้อยู่ค่ะ เนี่ย งามๆเลย Oh my god. <laughs> Oh my god. Oh my god. ตัดขาค่ะทุกคน
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along.
เพิ่งหมด เก็บมีแต่ดอกงามๆ อุ้ย เฮ็ดหยังล่ะน้องหน้าเอามาเก็บมาเก็บเอาเนี่ยเอาแต่มือ มาเก็บ
ของแซ่บ
พึ่งขาลายค่ะ นี่ค่ะทุกคนเรามาเจอเห็ด นี่ค่ะ นี่ดอกแรก ดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่งดูสิ แล้วก็นู่นดอกหนึ่งสามดอก เก็บสิคะรออะไร เห็ดผึ้งหวานทุกคน นี่จ้าเห็ดผึ้งหวานจ้ายังใส่ได้อยู่ ขาใหญ่มากดูสิ ดอกบักงามเลย นี่ดอกแรกอันนี้ดอกสอง นี่จ้ะ มีคนมาเตะหัวขาด คนเตะหัวหลุด ดูดอกนี้โอ้ย ดอกใหญ่มากดูสิ นู่นดอกหนึ่ง โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> รออะไรคะเก็บสิคะดูสิ ดอกงามมาก ว้าว งามมากค่ะไปเก็บดอกนั้นต่อ นี่ดูสิ ได้อยู่ค่ะเนี่ย งามๆเลย Oh my god Oh my god Oh my god ตัดขาค่ะทุกคน แม่ค่ะทุกคนดูสิ ดอกใหญ่มาก สี่ดอก
โอ้ยอยากได้กินน้ำเด้อ ขอให้ได้
ดอกงามมากได้ได้ได้เดี๋ยวก็มีน้องน้ำ ดอกใหญ่มาก ตัดขาค่ะทุกคน ดูนะ อุ้ย ดอกแรกแหกมัน ไม่มีแปลงค่ะทุกคน โชคดีมากดูสิ ได้ดอกบักใหญ่จ้ะทุกคน เอาใส่ตะกร้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาก็จะพาทุกคนมาทำกับข้าวนะคะ แกงเห็ดค่ะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะมาแกงนะคะ ปาก็จะแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้เฮีย <laughs> หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ นี่ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดที่เราต้มไว้แล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวซูม show this later เห็ดที่เราต้มไว้แล้วก็นี่ก็จะเป็นปาจะใส่ชูกินี่นะคะแล้วก็ฟักทองค่ะ เป็นของฝรั่งหมดเลยค่ะบวบฝรั่งค่ะพูดง่ายๆค่ะบวบฝรั่งนี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงที่ปาโขลกนะคะ ก็จะมีกระเทียมตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ ที่ปาโขลกวันนี้ปาจะไม่มีข้าวเหนียวนะคะข้าวเบือไม่มีข้าวเบือปาก็จะใส่เป็นแป้งข้าวโพดแทนนะคะ ก็ละลายน้ำแป้งข้าวโพดละลายน้ำค่ะนี่ก็จะใส่ตอนสุดท้ายแล้วก็แมงลัก แมงลักกับผักอีตู่บ้านเฮาละค่ะ แมงลักแช่แข็งค่ะปาจะมีแช่แข็ง โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกปาก็จะเปิด hob ก่อน number 9 เลย high ที่สุด ในหม้อนี้ก็จะมี ในหม้อนี้ปาก็จะมีเนี่ยค่ะ น้ำยานาง แล้วก็หน่อไม้นะคะ เป็นสำเร็จรูปนะคะ ก็น้ำยานางก็เป็นน้ำยานางกระป๋องนะคะปาใช้น้ำยานางกระป๋องเนี่ยค่ะ เราก็จะมาใส่พริกที่ปาโขลกนะคะ นี่ค่ะพริกใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็ปาก็จะใส่บวบกับฟักทองไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุกยากอยู่ ฟักทองเนี่ยค่ะ จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ก็คือปลาร้าปลาจะใช้ปลาร้านางฟ้าไอ้ปลาร้า พันท้ายนรสิงห์ นะคะปลาก็จะใส่เลยนะคะ ปลาใส่เลยอะไรกัน ปลาร้านะคะปลาก็จะใส่ประมาณ อันนี้กะไป2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ <laughs> I don't want ปลาก็จะใส่ไป ใส่ไป2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ Camera is a bit funny today <laughs> แล้วก็ชูรสนะคะ น้ำปลาปลายังไม่ใส่นะคะปลาก็จะใส่ชูรสไปประมาณช้อนชานะคะ1ช้อนชาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ต้มจน บวบแล้วก็ฟักทอง เกือบสุกนะคะ โอเคค่ะปิดฝาเลย ปลาก็ต้ม บวบไปได้สักพักแล้วนะคะปลาก็จะใส่เห็ดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเห็ดใส่แล้วนะคะเดี๋ยว ใส่หมดเลยเห็ด ตุง <laughs> นี่ก็จะเป็นเห็ดนะคะเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็เห็ดเกาลัดนะคะเห็ดผึ้งเกาลัดปลาก็จะใส่ไปหมดเลย ใส่ไปหมดเลยที่ปลาเก็บมาเมื่อกี้ ต้มก่อนนะคะค่อยเอามาแกงค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่สุกนะคะเนี่ย ยังไม่เสร็จนะคะแต่ดูน่าอร่อยมากๆเลย โอเค <coughs> เป็นตาแซ่บเนาะ น่ากินมากค่ะทุกคน แล้วก็ตบท้ายปลาจะไม่ใส่ แป้งข้าวโพดแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำจะข้นกับเห็ดแล้วค่ะปลาจะไม่ใส่แล้ว ปลาก็จะใส่แมงลักนะคะแช่แข็งนะคะ <laughs> แมงลักแช่แข็ง <laughs> หอมเหมือนกันค่ะหอมหอม ใช้ได้เหมือนกันนี่คือแมงลักแช่แข็งนะคะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดใส่หน่อไม้ของเรา ตักกินสดร้อนๆอร่อยค่ะ วันนี้ฝน เมื่อวานฝนตกค่ะอากาศก็จะเย็นๆหน่อย ซดน้ำแกงเห็ดร้อนๆแซ่บจ้า มาได้จ้ามากินน้ำกันได้จ้า เดี๋ยวปาก็จะตักมาชิมนะคะ นี่ อุ้ย หอมอยู่เด้อ ใส่แมงลักแช่แข็งก็หอมนะคะ หอมอยู่เด้อ หอมอยู่ ไป สุกแล้ว สำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับปาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็มากินแกงเห็ดด้วยกันค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ ดอกตุมุติมิค่ะ ฝีมือมิสเทเลอร์อร่อยค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานค่ะ ขาเห็ดผึ้งหวานนี่ตรงนี้ ตากล้องบอกอยากกินด้วย <laughs> Alex, want to try some, darling?
No,
No.
I'm alright.
<laughs> I'm alright. ตากล้องไม่กินเห็ดนะคะ แม่กินคนเดียว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานเคี้ยวกรุบๆ อร่อยมากค่ะทุกคน